คุณต้องมีข้อความจุดขายให้กับธุรกิจของคุณเอง ข้อความจุดขายเนี่ยไม่ใช่คุณภาพดี ไม่ใช่เรื่องของบริการดี เป็นข้อความที่คนอื่นอะเคลมแบบเดียวกับคุณไม่ได้ ยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นขนมปังฟาร์มเฮาส์คุณรู้จักไหม ด้วยตัวขนมปังเองจริง ๆ แล้วอะเป็นขนมปังที่อร่อยเนาะ เป็นขนมปังที่นุ่มเนาะ แต่มันก็อร่อย มันก็นุ่มเหมือนกับขนมปังเจ้าอื่นๆ ถูกปะด้วยคุณภาพมันไม่ได้ต่างกันมาก แต่ฟาร์มเฮาส์เขาเก่งตรงที่ว่าจำสโลแกนของฟาร์มเฮาส์ได้ปะฟาร์มเฮาส์ หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน มันทำให้เขาต่างตรงไหน ฟาร์มเฮาส์ต่างตรงที่ว่ามันเป็นขนมปังที่สดใหม่จากเตาทุกวัน ซึ่งคนอื่นไม่สามารถเคลมได้แบบนี้และนี่คือข้อความจุดขายที่เราจะต้องคิดออกมาสำหรับธุรกิจของเรา เพื่อให้เราแตกต่างจากเจ้าอื่นๆ ใช้ข้อความในการนำเสนอออกมาดังนั้นวันนี้คุณทำธุรกิจอะไรกันอยู่ ไปหาสโลแกนให้ตัวเอง